บอกเล่าข่าวดีแจ้งข่าวดีอีกแล้วค่ะคุณผู้ชมอัปเดตกันเลยค่ะ
ดีด้วยนะคะสำหรับคุณพ่อคุณแม่พี่น้องประชาชนที่รอคอยการเติมเงินดิจิทัลวอลเล็ต หนึ่งหมื่น บาทในเฟสที่สาม ปรับเงื่อนไขหลักเกณฑ์ใหม่การใช้จ่ายดิจิทัลวอลเล็ตค่ะเป็นเงินสดหรือว่าเป็นเงินดิจิทัลใช้จ่ายแบบไหนตามเขตอำเภอตามกำหนดการเงื่อนไขต่างๆของทางกระทรวงการคลังกำหนดไว้หรือไม่วันนี้นันจะพาคุณผู้ชมไปติดตามคลิปเสียงจากคุณอนุวัฒน์จัดให้เดี๋ยวเราไปติดตามค่ะ
มีข่าวดีจะแจ้งนะครับสำหรับกลุ่มเงินหมื่น กลุ่มที่ไม่มีสมาร์ทโฟนนะครับ ให้เครดิตพิยุทธ์นะฮะคุณสรยุทธสุทัศนจินดาคุยกับคุณเผ่าภูมินั่งฟังอยู่พอดีนะครับ คุณเผ่าภูมิก็บอกว่ากลุ่มที่ไม่มีสมาร์ทโฟนเนี่ยได้แน่เงินหมื่นฮะ และก็มีแนวโน้มจะได้เป็นเงินสดด้วยนะครับย้ำว่า ตอนนี้ยังไม่ final และก็ยังไม่สรุปเรื่องของการลงทะเบียน เพราะคุณเผ่าภูมิบอกว่ามันต้องไปเคลียร์กลุ่มเฟสสามกลุ่มเฟสสามที่เนี่ยฮะอายุ สิบหกถึงห้าสิบเก้า ปีลงทะเบียนผ่านแอปทางรัฐแล้วและก็จะได้เงินเป็นดิจิตอลวอลเล็ตเนี่ยเดี๋ยวมันจะต้องมีการลงทะเบียนร้านคงร้านค้านู่นนี่นั่นดูเรื่องของการใช้จ่ายต่างๆมากมายถ้าเดาแบบนี้ก็คืออ่ะเฟสสามเนี่ยน่าจะให้มาลงตัวก่อนและก็ถึงจะเป็นกลุ่มที่ไม่มีสมาร์ทโฟนตอนนี้ยังไม่ได้บอกว่าลงทะเบียนเมื่อไหร่แต่ถ้ามีการลงทะเบียน ก็ลงได้ที่ธนาคารออมสินธนาคารธกส ธนาคารอาคารสงเคราะห์หรือไปไปรษณีย์ไปลงทะเบียนที่นั่นแต่ตอนนี้ยังไม่ลงนะไม่ใช่ไปนะยังไม่ลงนะครับ เงื่อนไข เงื่อนไขก็เป็นเหมือนเงื่อนไขกับกลุ่มก่อนหน้านี้เลยคืออ่ะอายุสิบหกปีขึ้นไป รายได้เอาเงินฝากก่อนเงินฝากไม่เกิน ห้าแสน รายได้ไม่เกิน แปดแสนสี่ พูดง่ายๆคุณสมบัติเหมือนกับทุกๆกลุ่มที่ผ่านมานะครับ ฐานประสงค์ฐานภาษีอะไรยังไงเหมือนกันหมดเลยนี้จะรู้ได้ยังไงว่าคนไปลงทะเบียนเนี่ยไม่มีสมาร์ทโฟนจริงๆไม่ได้เป็นพวกที่ย้อมแมวมาหรือแอบแฝงมา คุณเผ่าภูมิบอกก็ไปเช็คจากค่ายมือถือครับ มีรายชื่อไหมและไปเช็คจากการใช้เน็ต ต้องไม่เกินห้าร้อยเมกในรอบสามเดือน หมายความว่ายังไงอันนี้คือตัวเลขห้าร้อยเมกคุณเผ่าภูมิบอกว่ายังไม่ได้ final เหมือนกันนะเดี๋ยวรอ final อีกทีหนึ่งแต่วิธีการเช็คเช็คแบบนี้ นั่นหมายความว่ายังไงคุณพ่อคุณแม่ที่เป็นไอ้โทรศัพท์แบบปุ่มกดอะ ปุ่มกดโทรเข้าโทรออกเฉยๆอะ มีสิทธิ์ได้นะครับคุณพ่อคุณแม่ที่เป็นปุ่มกดอะเพราะว่าไม่ได้ใช้อินเทอร์เน็ตไม่ได้ใช้ความเร็วของนู่นนี่นั่นเนี่ยก็คือในรอบสามเดือนไม่เกินห้าร้อยเมกเนี่ย แต่ตัวเลขนี้ย้ำว่าเป็นตัวเลขที่ที่ที่ตั้งสมมุติฐานเอาไว้ก่อนนะเดี๋ยวรอ final ก่อนแต่เช็คย้อนอย่างนี้นั่นหมายความว่ายังไงนั่นหมายความว่าคุณพ่อคุณแม่ที่โทรศัพท์มือถือเป็นปุ่มกดเฉยๆไม่ได้โหลดแอปไม่ได้นู่นนี่นั่นไม่ได้ส่งอะไรที่มันทันสมัยอะไรมากมายคุณพ่อคุณแม่ไปลงได้นะครับแต่คนที่แบบว่าลูกซื้อโทรศัพท์มือถือดีๆให้ อันนี้ไม่ได้นะจ๊ะทีนี้ คนที่แบบ แหมตกหล่นอะ ตกหล่นมีสมาร์ทโฟนแต่ตกหล่นตอนเขาให้ลงทะเบียนผ่านแอปทางรัฐก็ไม่ลงไม่รู้บ้างไม่มีใครบอกบ้างไม่อะไรบ้างไม่ได้แล้วนะครับเพราะถือว่าเขาเปิดโอกาสให้คุณได้ได้ลงทะเบียนพอสมควรแล้วแต่ว่า คุณไม่ได้ลงนะฮะ
นั่นแหละค่ะคุณผู้ชมขอบพระคุณมากๆนะคะจากคลิปของคุณอนุวัฒน์จัดให้ก็นำเรียนให้กับคุณผู้ชมได้ทราบค่ะสำหรับการปรับหลักเกณฑ์เงื่อนไขใหม่ในการใช้จ่ายเฟสที่สามไม่ได้รับเป็นเงินสดใช้จ่ายผ่านดิจิทัลวอลเล็ตกำหนดเงื่อนไขในการใช้จ่ายตามร้านค้าที่ลงทะเบียนไว้กับทางกระทรวงการคลังและก็การจ่ายเงินรอบแรกจะต้องอยู่ในเขตอำเภอทะเบียนบ้านนะคะที่เราลงทะเบียนไว้ตามบัตรประจำตัวประชาชนของแต่ละบุคคล
ทุกคนที่ลงทะเบียนตามเงื่อนไขและได้ผ่านการเงื่อนไขก็ได้รับเงินครับ
อ่ะคนไม่มีสมาร์ทโฟนเนี่ยกี่โมงฮะ
คนไม่มีสมาร์ทโฟนอยู่ในกระบวนการที่ กำลังจะพิจารณาเรื่องเงื่อนไข
อืม
ว่าจะให้เปิดหนึ่งช่วงไหน
อืม
สองใช้เงื่อนไขอะไรในการวัดคนไม่มีสมาร์ทโฟนโอเคโอเคคนไม่มีสมาร์ทโฟน
อืม
จะมีการเปิดให้ลงทะเบียน
อืม
นะครับการเปิดให้ลงทะเบียนก็จะผ่านไปที่ธนาคารเฉพาะกิจของรัฐ จะผ่านไปที่ทางไปรษณีย์อะไรต่างๆอันนี้อยู่ในกระบวนการนะครับยังไม่
อืม
finalize เรากำลังดูเรื่องของเงื่อนไขอะไรต่างๆนะครับต้องพิจารณากันในรูปแบบคณะกรรมการมีการลงทะเบียนประชาชนก็สามารถลงไปเดินเดินลงไปที่ที่สถาบันการเงินเฉพาะกิจของรัฐธอสทกธอสธกส
อ่า ครับ
ออมสิน
อืมอืม
นะฮะแล้วก็รวมถึงไปรษณีย์ต่างๆเนี่ยลงไปก็จะมีเจ้าหน้าที่ช่วยลงทะเบียนให้
ครับ
ก็จะต้องมีการเช็ค ข้อมูลการไม่มีสมาร์ทโฟน
อืม
จริง นะครับซึ่งก็จะเช็คไปที่เรื่องของการใช้ Data ว่าย้อนหลังกี่เดือน
อืม
ไม่เกินเท่านี้เมกะไบต์
อืม
นะครับก็ถ้าสมมุติท่านไปลงทะเบียนและท่านก็ไม่ได้ตามบัญชีชื่อของท่านไม่ได้มีการใช้
อืม
Data เกินผมเข้าใจว่าตัวเลขจะเป็นห้าร้อยเมกในรอบสามเดือนนะครับย้อนหลังนะฮะ
อืม อืม อืม
ก็ถ้าสมมุติไม่ไม่ได้มีการใช้ Data เกินตรงนี้ก็จะถือว่าท่านไม่มีสมาร์ทโฟนนะครับเพราะฉะนั้นท่านก็จะได้ได้สิทธิ์ในการที่เป็นกลุ่มไม่มีสมาร์ทโฟน
อ่าและถ้าเข้าเกณฑ์ปุ๊บก็จะได้เป็นเงินสดถูกไหม
มีแนวโน้มสูงครับ
ถามคุณเผ่าภูมิตรงๆมันมีคนจำนวนไม่น้อยจริงๆมีสมาร์ทโฟนแต่ตอนให้ลงทะเบียนรอบแรกเกิดความไม่มั่นใจ
ครับ
อืม
จ่ายจริงหรือเปล่าบางคนบอกอย่าไปลงนะอย่างนั้นอย่างนี้เผลอไม่ได้ไปลงไง
อืม ก็เลยไม่ได้ลง ค่ะ
มีโอกาสไหมอ่ะ
อืมตามเงื่อนไขครับก็เราเปิดให้ลงทะเบียนในช่วงเวลานั้นเรามีการประชาสัมพันธ์เรามีการ พูดถึงเรื่องข้อดีของโครงการนะครับ
ขอบคุณข้อมูลข่าวสารจากทางกระทรวงการคลังค่ะคลิปนี้ลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ